สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่านและก็พ่อแม่พี่น้องเพื่อนทหารเรือนักเรียนจากรุ่น 20 ทุกท่านครับ พร้อมด้วยญาติโยมที่ท่านได้มีความตั้งใจ ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพ็กจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งการทำบุญครั้งนี้เราจะทำบุญกันที่ สวนธรรมไตรสิกขาอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยพระอาจารย์ก็จะได้เดินทางนะครับ พระอาจารย์ก็จะเดินทางไป ที่สวนธรรมไตรสิกขา เพราะว่าพระอาจารย์จะต้องไปเตรียมต้อนรับเขาเรียกว่าต้อนรับ พระเกจิอาจารย์หลายๆรูปนะครับ ที่จะเดินทางมา ทำพิธี รวมทั้งเรื่องของการเตรียมสถานที่ และพร้อมกับการทำ พิธีพุทธาภิเษกหรือว่าสวดมนต์อะไรตาม เขาเรียกว่าตามเรื่องของสงฆ์นะครับ วันนี้ผมก็มาทำหน้าที่ของผมครับ โดยการทำหน้าที่ของผมนี้ ผมก็ขออนุญาตนะครับ เนื่องจากว่า สิ่งที่ทุกท่านได้ตั้งใจทำกันเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ ได้สร้างบุญร่วมกัน การสร้างบุญร่วมกันนั้น ผมถือว่า ทุกท่าน ที่ทำบุญ ก็อยากจะได้เห็น สิ่งที่ ผู้ที่มาร่วมทำบุญเนี่ย ผู้ประสานงานหรือว่าคณะกรรมการต่างๆเนี่ย ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของการ ตั้งใจ ที่จะรวบรวมปัจจัยนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตทุกท่านว่า จะมาขออนุญาตเล่านะครับ เรื่องราวว่าการที่ ผู้ที่ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ โดยประธานฝ่ายสงฆ์ตามที่ท่านได้ทราบไปแล้วว่า คือพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพ็ก นะครับ ท่านเป็นผู้ที่ ได้สร้าง พระบรมธาตุเจดีย์นี้ไว้ให้ผู้คน สักการะในภายภาคหน้า และ เราเองเนี่ยเป็นทหารเรือ ที่มีครูบาอาจารย์ เราก็เชิญครูของเราคือพลเรือเอกชนินทร์ ชุนหราชพันธ์เนี่ย มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคณะกรรมการของเราเนี่ย โดยที่ ผมเองพิชิตพิษณุภูมิกับคุณวัฒนาพุ่มมั่นเนี่ยก็เป็น ส่วนประสานในเรื่องของฝ่ายฆราวาส และยังมีคณะกรรมการผู้ประสานงานเนี่ยหลายท่านซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาต นำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบ ว่าความตั้งใจในครั้งนี้ <coughs> เรายังมีครูพลเรือตรีดร.ประวิตรพิพิธโกศลวงศ์ <coughs> มีทั้งรุ่นพี่พลเรือตรีชวานคุณสิริพรเวียงวิเศษและก็พลตรีวิวัฒน์ คุณลดารัตน์อุตสาปันเนี่ย และก็รวมไปถึงคณะเพื่อนนายทหารเรือ ตั้งแต่นาวาเอกอำนวยแสงสอนนาวาเอกสุธรรมคุณวันเพ็ญดวงประทุม นาวาเอกธรรมนูญสังขลิม คุณแม่จิ้มลิ้มเจริญสินทวีวงศ์และครอบครัว นาวาโทพจนาถสอนสุวรรณ นาวาโทนันทฤทธิ์ฤทธิวงศ์ <coughs> และยังมีเจ้านายของเรานะครับในการทำงาน ด้านการประกันชีวิตก็คือท่านผอ.ธารินนันทาภิรักษ์ คุณสิริชัยเลิศศึกษากุล คุณวันสิริสุขไมตรีคุณธินกรกระจ่างทอง แล้วก็มีเพื่อนๆนายทหารเรืออีกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นนาวาตรีมนัสแสงอ่อนเรือเอกวิเศษบัวชุม เรือตรีทวีศักดิ์อวยพรเรือโทนำพลมั่งคั่งเรือโทวินัยโสธรพิทักษ์กุล เรือตรีวิรัตแก้วสลับศรี เรือโทนิวัฒน์แสงอ่อน และคุณนุชนาแซ่ตันเรือโทธรรมนุคุณชุติการกล้าหาญ เรือตรีนพพลคุณสมศรีโกฏวัฒน์คุณสวัสดิ์ประภาวนางและครอบครัวคุณวีรศักดิ์คุณอังสนาพิษณุภูมิคุณประภาอยู่สืบเชื้อ ทั้งหมดนี้ <coughs> เป็นคณะกรรมการที่มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะ แต่ละสายแต่ละโซนแต่ละส่วนแต่ละภาค ก็รวมกัน ปัจจัยคนละร้อยคนละพัน คนละ500คนละหมื่นหรือว่าคนละตามกำลังศรัทธา โดยเรามีความมุ่งมั่น ที่จะสร้างบุญร่วมกัน ซึ่งผมขออนุญาตนำเรียน ให้ทุกท่าน ได้รับทราบว่าคณะกรรมการเนี่ยทั้งคุณวินัยโสธรพิทักษ์กุล <coughs> และคุณวิเศษบัวชุม ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ และก็รวมทั้งรวบรวม ปัจจัย แล้วก็นำมา ถ่ายทอดไว้โดยการออกสื่อทางไลน์บ้างละ ทาง Facebook บ้างละ <coughs> ทางกลุ่มทหารเรือ และก็กลุ่ม พ่อค้าประชาชน พี่น้องทุกท่าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่ดูผมไลฟ์สดผ่าน ช่องทาง YouTube นี่นะครับ ท่านก็สามารถมาร่วมบุญได้ เรามีเลขที่บัญชีไว้ตามนี้นะครับ <coughs> ที่พร้อมเพย์ก็ได้นะ 0812542522 หรือจะโอนเข้าบัญชีทหารไทยธนชาติเนี่ย 302-2-25442-3 นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ส่งมอบให้กับทางสวนธรรมไตรสิกขา ก็เรียนกันทุกท่านนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศ เปลี่ยนแปลง ทำให้ ดูเหมือนจะเป็นหวัดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวจะกลับมาหาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกกับทุกท่านครับว่าต้องดูแลสุขภาพกันนะครับ เพราะผมเองเนี่ย มะรืนนี้ผมก็จะเดินทางไปเชียงใหม่ จะไปดูสถานที่ ว่าเส้นทางเนี่ย รถที่จะขับเคลื่อนไปเนี่ย2ล้อพอได้ไหมรถปิกอัพได้ไหม หรือจะต้องเป็นรถโฟร์วีลเท่านั้น แล้วก็จะถ่ายทอดมา ให้พี่น้องได้รับทราบกัน ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผู้ที่ทำบุญมาเนี่ย มีมากมายและผมอยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าเงินที่ท่านได้ทำบุญมานั้นนะ เราก็กำลังรวบรวมไว้ที่บัญชีของเรือโทวินัยโสธรพิทักษ์กุล คุณพิชิตคุณวัฒนาพุ่มมั่นเนี่ยทำบุญมา 10,000 บาท คุณ แม่จิ้มริมเจริญสิทธิวีวงศ์ 5,000 บาทผอ.ธารินนันทาภิรักษ์ 1,000 บาท นวโทนันทฤทธิ์ฤทธิวงศ์ 1,000 บาท นวตีมนัสแสงอ่อน 1,000 บาท คุณวันสิริสุขไมตรีคุณธินกร กระจ่างทอง 1,000 บาทเรือเอกวิเศษบัวชุม 3,000 บาท เรือโทนำพล คุณรัชนีกรมั่งคั่ง 1,999 บาท เรือตรีนพพลคุณสมศรีโกฏวัฒน์ 1,000 บาท เรือโทอำนวยโชครัตนคำ 1,000 บาท นาวาเอกสมพรทัศสวน 1,000 บาท นาวาเอกวชราโสธรวงศ์500 บาท นาวาตรีไพศาลชูวงศ์500 บาท เรือตรีทายาทนุกูลกิจ 400 บาท นาวาตรีประดิษฐ์พันเจริญ 500 บาท นาวาโทปัญญาม่วงเจริญ 500 บาท เรือตรีสมศักดิ์แก้วมนูญ 500 บาท นาวาตรีนพดลแย้มโภคา 300 บาท นาวาเอกชาลีเฉียบแหลม 500 บาท นาวาตรีธีรพงษ์โรจน์สุวรรณ 500 บาท นาวาตรี วสุ พลสินทบทอง 500 บาท นาวาโทพิบูลพงศ์กุลเพิ่ม 500 บาท นาวาตรีบุญชอบวัดแก้ว 500 บาท พันจ่าเอกสุทธิพรตันทพงศ์500 บาทพลเรือตรีชวานคุณสิริพรเวียงวิเศษและครอบครัว 4,000 บาท พลตรีวิรัต นะครับพลตรีวิวัฒน์ผิดหยุดนะครับพลตรีวิวัฒน์คุณระดารัตน์อุสาพันธ์ 1,000 บาท นาวาตรีสุชาติคุณธิดารัตน์กาญจนาภรณ์ 1,000 บาท นาวาโทโสพลนาคทอง 500 บาท ยอดรวมส่วนนี้ได้ 34,699 นะครับ 36,599 วางฝั่งนี้มากนะครับ <coughs> คุณนพพรคุณลุงทิพาสุภาพจน์ 1,000 บาท คุณปราณีเรืองประทุม 500 บาท คุณอัครนันท์ปริญญากุลเศรษฐ์ 499 บาท คุณชยุทธเจริญทวีภากุล 499 บาท คุณไพเราะพุ่มมั่น 1,000 บาท คุณคมคายชาญประกิจ 1,000 บาท คุณมุชิดาคุณสุจิตชิดเชื้อวงศ์ 1,000 บาท คุณพิมพ์ใจคุณสุทัศน์สุวรรณพาณิชย์ 1,000 บาท คุณเพนิดาพงษ์พิษ 1,000 บาท คุณอุบลรัตน์ <coughs> นุชอุดม 300 บาท นางสาว ณัชนันท์ 500 บาท นางสาวกฤษณันท์ 199 บาท คุณแม่สุนันท์แซ่ลิ้ม 100 บาท คุณสุพัฒน์เรืองวีรยุทธ์ 100 บาท คุณสมชายสง่าบ้านโคก 1,000 บาท คุณประภาพรนามสมบูรณ์ 200 บาท คุณนันทพัฒน์พัฒนพลธร นะครับ 500 บาท คุณอาภาพรกุดนอก 300 บาท คุณประสบผงสินสุข 200 บาท คุณเพลินพิษยันตพันธ์ 1,000 บาท คุณลินดาแจนอาสา 500 บาท คุณธรรมนิวิไลรัตน์ 500 บาท คุณสุชาติปิ่นวรพันธ์กุล 1,000 บาท คุณธีรดลเด็กชายทรงเดช ปิ่นวรพันธ์กุล 2,000 บาท คุณบุษรากีรพงศ์ 599 คุณโชติกาแสงอิน 500 บาท คุณสิรินทิพย์ 100 บาท คุณปัญญามหาโพคินทกุล 3,000 บาท ยอดรวมส่วนนี้ 17,596 2 ยอดฝั่งรวมกันได้เท่ากับ 52,295 ท่านที่รักครับ <coughs> ผมอยากจะเรียนกับทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าการทำบุญเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยก็ไปรับ นะครับยอด เขาเรียกว่ายอด พระบรมธาตุเจดีย์เนี่ย ที่ให้ร้านทองเนี่ยทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็จะพาทุกท่านมาดูคลิปสักนิดหนึ่งเพราะว่าเห็นท่านพระอาจารย์เนี่ยส่งมาให้ดูเมื่อเช้านี้นะครับก็มีภาพให้ทุกท่านดูอย่างนี้ครับเป็นวิดีโอท่านดูนิดนึงนะครับเนี่ยครับ คือห้าง เพชรทองนะครับ เอาละ ท่านลองดูนะครับผมก็จะดูเปิดรายชื่อผู้ที่ทำบุญร่วมกันมานะครับ
พ่อก่อนนอนเดี๋ยวพ่อ อันนี้ก็ยังไม่รู้ อันนี้พ่อนอนนี่ของนอน
เดี๋ยวจะขอเผยแพร่การไลฟ์สดสักนิดหนึ่งนะครับ
เจ้าของนี่เป็นหลังของนี่เป็น
ทีนี้ก็ สิ่งที่ พระอาจารย์ได้ดำเนิน กิจกรรมนะครับในส่วนนี้ก็เรียกว่า พระอาจารย์ก็ ให้ความเมตตากับญาติโยมนะครับที่ตั้งใจจะทำบุญ หรือว่าตั้งใจที่จะ ร่วมสร้างกุศล นะครับร่วมกันนะครับก็สามารถทำได้นะครับ เราก็ ยังเปิดรับการทำบุญนะครับไม่ว่าจะทำบุญทางวัดหรือจะทำบุญไปที่ บัญชีของทางวัดพระธาตุภูเพกก็สามารถทำได้แต่อยากจะเรียนกับทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า เราดำเนินกิจกรรมเนี่ย ร่วมกันโดย นักเรียนจ่าทหารเรือรุ่น20นาวิกโยธินรุ่น22เนี่ย เราก็ตั้งใจกันว่า เราจะร่วมด้วยช่วยกัน เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนเล็กๆเพราะว่าต้องเรียนกับทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าพระอาจารย์เนี่ยท่านได้ บอกบุญกับญาติโยมเนี่ยแล้วก็พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่า ปัจจัยที่ทำบุญกันเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่า จะมาได้ไกลขนาดนี้แต่ด้วย ความศรัทธาของญาติโยมนะ ทำให้ยอดเงินที่รับบริจาคและก็ยอดที่การก่อสร้างเนี่ย มาก10 กว่าล้านอะ10 กว่าล้านซึ่งเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลให้ทุกท่านได้ดูนิดนึงว่า อันนี้ที่ผมให้ทุกท่านได้เห็นภาพในส่วนนี้ ก็คือ เส้นทางจากเชียงใหม่เนี่ย ไปยังที่สวนธรรมไตรสิกขาเนี่ย ก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะพระอาจารย์บอกว่าเส้นทางก็ประมาณ90 กว่าโล นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นเส้นทางที่ต้องใช้ความชำนาญในการเดินทาง และก็นี่คือ สิ่งที่ญาติโยมได้มาบริจาคนะครับถวายเพื่อที่จะไป บรรจุไว้ตรงที่ ยอดพระธาตุนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเอามาให้ทุกคนได้ชมเป็นบุญตานะครับแล้วก็นี่คือยอดฉัตรที่ทางร้านทองเขาได้ทำนะครับซึ่งการทำในครั้งนี้ ผมอยากจะบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่าเป็นทองที่พระอาจารย์บอกว่าได้มาจากญาติโยมซึ่งตอนแรกเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะช่วงก่อนเข้าพรรษาเนี่ยพระอาจารย์บอก 5-6 บาทเนี่ยใช้เวลาพอสมควรแต่ถามว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงอะเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้ดูตรงนี้ครับ ว่ารายการทำปรียอดฉัตรทองคำเนี่ยมีรายการส่วนที่เป็นทองคำดังนี้ น้ำหนักทองเนี่ยทั้งหมด 1,804.8 กรัมหรือ 118.73 บาทโอ้โหโมทนาสาธุเลยนะครับทุกท่านครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ญาติโยมได้มารอ ล้อม รวมจิตใจนะครับแล้วก็แบบบางคนมาถวาย1 บาท 3 บาท 5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่ตามกำลังของแต่ละท่านก็มีปลีบัวกลีบบัวข้อหุ้มบัวน็อตยึดชิ้นส่วนตัวใหญ่8ตัวเนี่ยตัวเล็ก6ตัวและทองสกัดเป็นเนื้อน้ำทองชุบ 100% คิดเป็นเงินราคาขายต่อกรัม 2,400 บาท คูณ 1,804.8 กรัม เท่ากับ 4,331,520 บาทครับ ค่าแรงทำปรีทองคำทั้งหมด 299,999 สาธุเลยนะครับก็เป็นตัวเลขที่สวยงามทีเดียวก็รวมเป็นเงินนะครับ 4,631,519 บาท อันนี้เป็นรายการส่วนที่เป็นเงินแท้ส่วนนี้ทางร้านทอง ทางร้านเพชรทองโชคทวีร่วมทำบุญด้วยนะครับมีดังนี้มีขาเงินใบเงินข้อต่อเงินน็อตเงินน้ำหนักรวม 2,697.55 กรัมหรือ 177.47 บาทโอสาธุนะครับ คิดเป็นเงินราคาขายต่อกรัมรวมค่าแรงกรัมละ120 บาทรวมเป็นเงิน120คูณ 2,697.55 เท่ากับ 323,706 บาทสรุปรวมเงินสุทธิเอา 4,631,519 บาท บวกกับ 323,706 บาทเท่ากับ 4,955,225 บาทโอ้อนุโมทนาสาธุนะครับพี่น้องครับโอ้เห็นแบบนี้แล้วก็มีความ ปลื้มปิตินะ ก็ปลื้มปิติแล้วก็อิ่มบุญเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์เนี่ย เป็นศูนย์รวมที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มาทำบุญร่วมกัน เพราะฉะนั้นรายชื่อที่เรียนกับทุกท่านว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านเพิ่มเติมเพราะว่าต้องเรียนกับทุกท่านเลยนะครับว่า พอเราได้เห็น เรื่องราวที่ทุกคนได้ร่วมกันทำบุญเนี่ย ก็ต้องบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ทุกท่านได้ดู พร้อมๆกันเนาะเพราะจะได้เห็นภาพเหมือนกันนะครับก็ขออนุญาตพักภาพตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายทอดสดให้ทุกท่านดูนี่คือ สิ่งที่ พระอาจารย์นะพระอาจารย์ก็ได้ส่งมาให้นะครับ ให้เราได้เห็นเป็นระยะระยะอันนี้คือสดจริงๆนะครับ สดจริงๆก็คือว่าพระอาจารย์เนี่ยก็ให้ดูว่าสิ่งที่พระอาจารย์ได้ดำเนินการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับ นี่ก็คือที่วัดพระธาตุภูเพ็กนะครับ ก็มีการถ่ายทำขั้นตอนการดำเนินการแบบปิดทองแล้วก็ สวดมนต์ภาวนานะครับแล้วก็มีการจะบอกว่าปลุกเสก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเรียกว่าทำพิธีดีกว่าฮะใช้คำว่าทำพิธีนะครับก็นี่คือสิ่งที่ ได้ ให้ทุกท่านได้ชม ว่าเงินที่ท่านได้ทำบุญร่วมกันมาเนี่ย ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ในกลุ่มทหารเรือจะรวบรวมเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่จะส่งมอบให้กับทุกท่านนะครับโดยที่เรือโทวินัยโสธรพิทักษ์กุลเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่รับเงินจำนวนนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะเบิกเอาไปมอบให้กับพระอาจารย์นะครับซึ่งผมเองก็เป็นผู้ที่ทำหน้าที่สื่อสารให้กับทุกท่าน เพราะฉะนั้นการที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยต้องทำก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์ไปนะ ผมใช้ภาพพวกนี้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวให้กับทุกท่านเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางไปพร้อมกับนาวาโทนันทฤทธิ์ฤทธิวงศ์แล้วก็คุณวิรัตแก้วสลับศรี ซึ่งเราทั้ง3ท่านเนี่ยก็ตั้งใจว่าเราจะไป บนเส้นทางที่จะไปศึกษาเส้นทางแล้วก็มาบอกเล่าให้กับทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายชื่อนะครับสักครู่ครับ นะครับเพื่อความชัดเจนแล้วก็โปร่งใสนะครับอยากจะให้ทุกท่านที่ตั้งใจทำบุญมาเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าเงินที่เราเนี่ยรวบรวมมาตามแผ่นภาพที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับ ก็มีผู้ร่วมทำบุญเนี่ยเป็นเงิน 52,295 บาทอนุโมทนาสาธุนะครับ แล้วก็มีรายชื่อเพิ่มเติมเนี่ยตามรายนามดังต่อไปนี้นะครับ 1 คุณสิริชัยฤกษ์ศึกษากุล 2,000 บาท 2 คุณวีรศักดิ์คุณอังสนาพิษณุภูมิ500 บาท 3 คุณแม่กมลชนกวชิระอนันต์400 บาท 4 คุณนิ กุลนะครับคุณเยาวภาคุณนายคุณนิพารัตน์อ่อนอุบลและตรอปอน 2,000 บาท คนที่5นะครับคุณวิราชพลชม500 บาทแล้วก็คุณวรพรคุณกิติมริวัน500 บาท คุณพุทธชาติพลวิเศษ200 บาทคุณอุดมคุณเพ็ญศรีโสธิสวัสดิ์500 บาท คุณทวิชาติสุวรรณ500 บาทมีบางท่านขอใบอนุโมทนาขอได้นะครับคุณเพ็ญมณีทองสิงห์100 บาทคุณณรุพร พรมหาราช300 บาทคุณสมปองแสงไผ่แดง159 บาทคุณออนณดาศรีราวงศ์300 บาทคุณพิมพริดา100 บาท คุณวารุณี นำวัฒนไพบูลย์199 บาทถ้าผมอ่านชื่อนามสกุลผิดต้องขออภัยนะครับคุณสัญชัยคุณพรเพชรรัตนสงวน500 บาทคุณประโดมรัชเวช 1,000 บาทคุณธนรัตน์500 บาทคุณวิบูลย์คุณวรางคณาสินสร้างบุญ 1,000 บาทนี่แหละครับทุกท่านครับก็คือเรื่องที่ผมนำ เรื่องราวมาเล่าทุกท่านฟังก็เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่า เราได้ดำเนินการนะครับจัดทำ รายชื่อ พร้อมกับแชร์ไปทุกกลุ่มไลน์ เพื่อให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน หรือใครคิดจะทำบุญเพิ่มก็สามารถ โอนเข้ามาในบัญชีที่เรือโทวินัยโสธรพิทักษ์กุลนะครับแล้วก็มี <coughs> ทั้งสายประกันอยากจะโอนเข้าบัญชีผมก็สามารถโอนได้แต่ก็แนะนำว่าถ้าโอนมาที่ผมผมก็ต้องโอนไปที่ คุณวินัยก็ตัดขั้นตอนก็โอนไปที่เรือโทวินัยแล้วก็ส่งสลิปมา เราก็จะได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็น เรื่องที่ ดีแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมก็ถือว่าโอกาสนี้ ก็เป็นโอกาสที่ ปีใหม่ สร้างบุญกุศลร่วมกันนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันเราจึงมาพบมาเจอกัน และขอให้ทุกท่านร่ำรวยถูกหวยถูกรางวัลหรือว่าประกอบกิจการงานก็ขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดงานก็ขอให้ได้งานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและก็มีความมั่งคั่งสำหรับตัวผมเองเดี๋ยววันนี้เตรียมตัวแล้วครับที่จะเดินทางไป ประชุมกับทางบริษัทเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะออกเดินทางตั้งแต่ตี 3ตี 4กันเพื่อไป พบกับอีกคณะหนึ่งที่อำเภอพร้าวหรือที่เชียงใหม่เพื่อจะได้ขึ้นไปบนสวนธรรมไตรสิกขาและจากนั้นท่านจะได้เห็นการถ่ายทอดสดผ่านระบบ เขาเรียกว่า โกโปรหรือว่าทางการสื่อสารที่เราจะนำเสนอให้กับทุกท่านในลำดับต่อไปร่วมด้วยช่วยกันครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุ